สวัสดีเอฟซี สู่คู่สู่คนผู้รอคอยลาวประตูชัยเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ ลาวประตูชัยผ่านไปแล้วหมาดๆ เดี๋ยวนี้นะ เบิ่งหนึ่งฮ้อนๆ ก็ผ่านไปได้ชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง ปู่ก็จัดสุดเขาพอดี คำนวณตามไปตามไปตามไปเลย แล้วพอดีก็เลยปล่อยต่อพี่น้อง ลาวประตูชัย มื้อนี้ได้หกเด้งเด้อพี่น้องเด้อ หลุดอยู่ตั้งแต่ประชาชนลาวหม่องเดียว เมื่อนั้นเขาหมดอย่างละสองละสอง เอาทบทวนให้ฟังก่อนเนาะพี่น้องว่าอยู่ตัวใดแน่เนาะ จังเบิ่งของแท้ มื้อนี้เบิ่งของผ่านไปก่อนวันที่ 16 จังเบิ่งของวันที่ 17 เนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยวันที่ 16 มื้อนี้ไปผ่านไปหมาดๆ นี่ตามเลย จัดตามไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยก็มี จับคู่วันที่ 16 นี่ 05 52 90 89 วิ่ง 05 กลุ่มเด่น 05 รอง 89 สามตัว 905 805 เข้ารูดศูนย์พี่น้อง ลาวประตูชัยเข้าศูนย์เด้อ ศูนย์ตัวเดียวเข้าสองอย่าง วิ่ง 05 แม่นบ่ เข้าศูนย์ได้ 10 ได้ 30 พี่น้อง 10 30 ลาวสันติภาพ จับคู่ 69 68 94 94 62 วิ่ง 69 กลุ่มเด่น 69 รอง 94 เขารูดหกพี่น้อง ได้สองรูดคือกันบนล่างกับ 67 กับ 36 ได้สองเด้ง ได้สี่เด้งแล้วพี่น้อง ประชาชนลาว จับคู่ 85 85 7 85 57 50 65 วิ่ง 85 กลุ่มเด่น 85 รอง 50 สามตัว 585 085 หลุดพี่น้อง หลุด ลาวเอ็กต้า 25 25 27 39 90 วิ่ง 25 กลุ่มเด่น 25 รอง 39 วิ่ง ร่อง 39 สามตัวก็มี 325 925 เขารูดทั้งสองตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อทั้งหาทั้งสอง เพราะว่าได้ 52ใส่ละ52เขาเต็มเต็มพี่น้องสองตัว คือได้85กับ72พี่น้อง สี่เล่าได้หกเด้งได้เกินคาดนะพี่น้องเนาะ ได้เกินคาดลูดสองเด้งสองเด้งสองเด้งมา เก่งมื้อนี้เก่งพี่น้องเก่ง ก็ลืมบอกว่าดาวโจรสตาร์บ่มีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ จักมันออกตัวใดก็บ่ฮู้จักคือกันผู้ FC ผู้ส่งดาวโจรมาว่า ติดเว็บดาวโจรติดต่อบ่ได้ ก็เลยบ่ได้ส่งมาจักมันออกตัวใดก็บ่ฮู้คือกัน ผู้ใดติดตามได้ผู้ใดส่งได้ก็ ส่งมาบอกปู่นี่เด้อ มื้อนี้บ่ได้มีต่อ มื้ออื่นอาจสิได้จังใดก็บ่ทันเข้าใจคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ยุติไปก่อนมื้อนี้ดาวโจร เอาบอกก็มาเบิ่ง ลาวประตูชัยพี่น้องเวลาสิไปแล้วโดน ส่งหลายรายการมื้อนี้ ทั้งรัฐบาลก็สิออก ลาวประตูชัยก็ออกลาว พัฒนาก็สิปล่อย ลาวประตูชัยจับคู่ วันที่17พฤศจิกายนจับคู่56 17 17 16 16 01 วิ่ง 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 56 56วิ่ง สามตัว 056 056 156 056 156 วิ่ง 56 กลมเด่นเน้น 56 จอรูด รอง 01 จอรูด ลาวสันติภาพ ลาวสันติภาพ สันติภาพ สันติภาพ จับคู่ 83 83 02 02 08 03 วิ่ง 83 สามตัว 883 3 083 083 083 883 วิ่ง 8 วิ่ง 3 กลมเด่นเน้น 83 จอรูด รอง 08 จอรูด ประชาชนลาว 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 จับคู่ 17 17 28 28 78 78 81 วิ่ง 17 สามตัว 717 17 817 717 817 วิ่ง 17 กลมเด่น เจาะรูด 17 รอง 78 เจาะรูด ลาวเอ็กต้า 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 เอ็กตา เอ็กตา แล้วเอ็กตาจับคู่ 90 90 73 73 73 81 81 97 97 วิ่ง วิ่ง 90 สามตัว 190 0 890 สามตัว 890 190 วิ่ง 90 กลมเด่นเน้นจอลูด 90 ร่องจอลูด 81 8 ปู่ขุน พี่น้องแคปหน้าจอเด้อบัดนี้เด้อ ปล่อยต่อแล้ว คำนวณจบก็ปล่อยต่อเลย เพราะว่ามันเข้าคักโพด เก่งคักโพดเนาะพี่น้องเนาะ ลาวประตูชัยหกเด้งพุ้น ถ้าบ่หลุด เขาบ่หลุดลาวหนึ่งนี่ โอ้ ได้เป็น 10 พุ้น บ่ได้เป็นแปดเด้งพุ้นก็บ่จักแล้ว ได้หกเด้งปานนี้ก็เหลือกลุ่มแล้วพี่น้องเนาะ เก่งคักแล้ว ลาวประตูชัยวันที่ 17 พฤศจิกายน มื้ออื่นเช้าพี่น้อง ตี 5:45 ก็รวยกัน เหลือเก็บหยอดใส่กระปุกไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ได้ค่าปลาทู ค่าหมู ค่าไก่กันแล้วนะ ผู้ใดติดตามรวยกันแล้ว รวยกันหลายคนละ ผู้ใดติดตาม ผู้ใดบ่ติดตามก็คือบ่รวย ก็บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ คือผู้นั้นบ่เห็นก็บ่ได้รวย เอาลาวประตูชัยวันที่ 17 พฤศจิกายน จับคู่เข้ามา 56 17 16 01 วิ่ง 56 กลมเด่น 56 รอง 01 สามตัวกะ 156 056 ลาวสันติภาพ 83 02 08 03 วิ่ง 83 กลมเด่น 83 รอง 08 สามตัวกับ 883 083 ประชาชนลาว 17 28 78 81 วิ่ง 17 กลมเด่น 17 รอง 78 สามตัว 717 817 ลาวเอ็กต้า จับคู่ 90 73 81 97 วิ่ง 90 กลมเด่น 90 รอง 81 สามตัว 190 890 เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อ มักกะจัด ขัดกะผ่าน แคปหน้าจอ แคปหน้าจอ มารวยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มารวยนำกัน เช้านี้รวยไปแล้ว วังหนึ่งหันรวยไปแล้ว หกเด้งแล้วพี่น้อง เข้าหกรอบแล้ว เคยมีว่าเขาจะลงหกรอบเจ็ดรอบนะพี่น้องเนาะ นี่ของปู่นี่ละ เขามื้อนี้หกรอบเลย รวยแล้วพี่น้อง เก่งๆ มื้อนี้เนาะ พี่น้องเอฟซี ผู้ใดโชคผู้ใดหมานกะบอกมาได้เด้อ คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าเข้ามาเบิ่งแล้วกะอย่ากดไลค์กดแชร์ให้ปู่แหน่เด้อ อย่าสิเปิดเบิ่งตั้งแต่เลข แชร์ให้นำ เบิ่งโฆษณานำเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเอฟซี มื้อนี้สุผู้สุคนก็รวยแล้ว ละมื้ออื่นก็รวยอีกคือเก่า ให้มีโชคมีลาภ ให้โชคมันมัน โชคมันมัน สุขๆ มันๆ กันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ แมวน้อยก็มาลอยกัดกัน มีโชคมีลาภเฮงๆ ปังๆ กัน เงินนองทองไหล อย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้มีโชคมีลาภ ให้คุณพระรักษา ให้เทวดาคุ้มครอง มื้ออื่นพ้อกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดี